大家好สวัสดีครับผมหลีเหล่าซือครับจากสถาบันสอนภาษาจีน BUBUGAO นะครับผู้เชี่ยวชาญในการสอนภาษาจีน HSK ระดับหนึ่งถึงระดับหกครับวันนี้มาเรียนตัวอย่างบทสนทนากันนะครับ好在家อยู่ที่บ้านครับสองคนนี้คือใครครับโจไท่ไถ่กับโจหมิงโจหมิงคือสามีโจไท่ไถ่คือภรรยาของเขานะครับโอเคดูสิครับ stop เราใช้ไว้ไปอ่านพินยินข้างล่างหาพินยินมาใส่ตรงนี้แล้วก็ใส่เฉพาะคำที่อ่านไม่ออกนะครับคำที่อ่านออกห้ามใส่คำที่คุ้นๆดูเฉยๆนะฮะ stop ไว้ไปเลยโอเคครับลูกศิษย์อ่านไปแล้วใช่ไหมอ่านแล้วเป็นไงบ้างเรียบร้อยใช่ไหมมาเราจะอ่านให้ฟังหนึ่งรอบครับ你看我这么胖怎么办呢？你每天晚上吃了饭就睡觉，也不出去走走，能不胖吗？其实我每天都运动，但是你一点儿也没瘦。你做什么运动了？做饭呀，做饭啊。เข้าใจนะลูกศิษย์นะอ่ะเรามาไปด้วยกันครับเรามาไปด้วยกัน你看คุณดูสิอ่านี่คือสามีสามีภรรยานะฮะสองคนนี้คือสามีภรรยากันนะครับเราเข้าใจบทตัวละครสองอ่าของ HSK ระดับสามนี่ฮะเฉาลี่กับเฉากังกำลังจีบกันอ่านะคะอ่าแล้วก็เฉาลี่เฉากังเนี่ยก็น่าจะทำงานอยู่ในบริษัทเดียวกับโจหมิงซึ่งโจหมิงคือผู้จัดการเข้าใจนะฮะแล้วโจไท่ไถ่ก็เป็นภรรยาของเขานะครับเข้าใจเนาะ你看คุณดูสิสามีภรรยากันคุยคุยเขาคุยกันฮะอย่างนี้我这么胖ดูดิฉันอ้วนขนาดนี้อืม这么คือขนาดนี้ดูดิฉันอ้วนขนาดนี้นะเราต้องรู้สึกอารมณ์นั้นนะครับเวลาพูดกับแฟนของตัวเองใช่ไหมฮะ <laughs> 好怎么办呢ทำไงดีล่ะทำไงดีโจหมิงว่าไงครับผู้เป็นสามีพูดว่า你每天晚上吃了饭就睡觉เอ้ยเหมือนประโยคนี้เราเคยเจอมาแล้วใช่ไหมฮะทุกคืนน่ะคุณกินข้าวปุ๊บก็นอนปั๊บเลยอ่ะคุณกินข้าวเสร็จแล้วก็นอนเลยอ่ะเป็นไวยากรณ์ที่เป็นอ่านเมื่อกี้ใช่ไหม吃了饭吃กริยาตามด้วย了ตามด้วยอ่า就ใช่ไหมฮะแล้วก็ตามด้วย verb ตัวที่สอง ทุกๆคืนคุณกินข้าวเสร็จปุ๊บนอนเลยอ่ะ ใช่ไหมฮะเกิดอะไรขึ้นครับ也不出去走走ก็ไม่ออกไปเดินบ้างเลยไม่ออกไปเดินเล่นบ้างเลยอ่ะ能不胖吗能不胖เราก็เรียนไปแล้วด้วยใช่ไหมฮะมันจะไม่อ้วนได้ยังไงเท่ากับว่าตรงกลางนี้คือปฏิเสธ แล้วทั้งประโยคนี้ออกมาสื่อมาคืออะไรฮะคือบอกเล่ามันจะอ้วนเลยสินะประมาณนี้ใช่ไหมฮะมันจะไม่อ้วนได้ยังไงล่ะ ก็คืออ้วนนั่นแหละใช่ไหมครับดูสินะต่อไป其实我每天都运动ไอ้ความคำศัพท์ใหม่ของบทนี้นะฮะจริงๆแล้วอ่ะฉันก็ออกกำลังกายทุกวันแหละ นะโจหมิงว่าไง ภรรยาพูดว่าตัวเองเนี่ยออกกำลังกายทุกวัน แล้วโจหมิงพูดว่า但是แต่ว่า你一点儿也没瘦แต่คุณไม่ไม่ผอมลงแม้แต่นิดเดียวเลย一点儿คือนิดเดียวนะฮะไม่ได้ผอมลงไม่瘦คือไม่ได้ผอมลงแม้แต่นิดเดียวเลยอ่ะ นะครับ กล้าพูดไหม <laughs> โอเค你做什么运动了你做什么运动了แล้วคุณทำออกกำลังกายอะไรอ่ะคุณออกกำลังกายอะไรเหรออ่ะ运动คือออกกำลังกายหรือกีฬาใช่ไหมครับแล้วคุณออกกำลังกายอะไรอ่ะ ไม่เห็นผอมลงเลยนะโจ太太ว่าไง做饭啊做饭啊โอ้ ก็ทำกับข้าวไง <laughs> รู้สึกครับ ขำเนาะอ่ะคือระดับสามนี่ก็อย่างนี้แหละแต่ละบทสนทนามันจะมีอารมณ์ขำแฝงอยู่ข้างในนะฮะอยู่ที่ว่าลูกศิษย์จะแปลออกมาไหมตรงนี้ก็คือออกกำลังกาย นะฮะ การทำกับข้าวถือว่าออกกำลังกายไหมครับลูกศิษย์นะ มันก็แล้วแต่คนคิดนะครับแต่ภรรยาของคุณเจ้าเขาคิดว่า ทำกับข้าวก็คือออกกำลังกาย ทำเพื่อ กินกินเพื่ออ้วน มากกว่าใช่ไหมครับรู้สึกว่าไหมนะโอเคครับรู้สึกเราไปเรียบร้อยแล้วทีนี้เรามาอ่านตามเราสักหนึ่งรอบอ่านให้ดีอ่านให้ตั้งใจการอ่านนี่แหละสำคัญที่สุดเลยนะครับรู้สึกนะ อ่าโอเคครับเราจะรู้สึกไหมว่าตั้งแต่ HSK ระดับหนึ่งระดับสองซึ่งระดับนี้ระดับสามเราชื่อก็จะพยายามให้เราอ่านตามเราชื่อจนถึงระดับสี่ ห้า หกต่อไปด้วยเหมือนกันครับรู้สึกนะเพราะฉะนั้นเรียนภาษาถ้าไม่อ้าปากมาพูดเนี่ย เมื่อไหร่ก็ไม่มีทางที่จะเก่งได้นะรู้สึกจำไว้นะครับ มาตามเราชื่อครับ อ่านตามเราชื่อนะครับ你看我这么胖怎么办呢？你每天晚上吃了饭就睡觉。เยี่ยมครับ也不出去走走。
能不胖吗？เยี่ยมครับ其实我每天都运动。เยี่ยมครับลูกศิษย์但是你一点儿也没瘦。เยี่ยมไปเลยครับลูกศิษย์你做什么运动了？โอเคครับ ตรงนี้เราจะอ่านเป็นเสียงสูงก็ได้你做什么运动了ก็ได้ครับ做饭啊โอเคครับลูกศิษย์ภาษาจีนไม่ยากอย่างที่คิด อยู่ที่ว่าเรียนกับใครและเรียนที่ไหน น้องๆสามารถติดตาม BUBUGAO ได้ที่เพจ Facebook เรียนภาษาจีนออนไลน์กับ BUBUGAO และฝากกด subscribe ช่อง BUBUGAO School บน YouTube ด้วยนะครับ ส่วนน้องๆคนไหนต้องการเรียนภาษาจีนออนไลน์ HSK ทุกระดับแบบละเอียดทุกขั้นตอน โดยหลีเหล่าซือจาก BUBUGAO เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ติดต่อ BUBUGAO เข้ามาได้เลยนะครับ